โอเคค่ะทุกคนค่ะ จัดจานเรียบร้อยแล้ว นี่ มันมะนาวด้วยนะคะ นี้วันจะใช้น้ำจิ้ม ไก่นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มีแตงกวาด้วย ถ้าเขาอยากจะทานนะคะ ลูกชายวันถ้าอยากจะทานก็ให้ทานนะคะ นี่แหละค่ะ เสร็จแล้ว หมู อบ เครื่องทอดไร้น้ำมันนะคะ <coughs> สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้วันจะมาทำหมูก้อนนะคะ โดยใช้เครื่องเตาอบไร้น้ำมันนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ หมู วันซื้อหมูติดมันมานะคะ ครึ่งกิโล แล้วก็เครื่องไม่ต้องใช้เยอะนะคะ ทุกคนค่ะ วันจะลองทำให้พ่อบ้านแล้วก็ลูกชายทานนะคะ ว่าเขาจะทานไหม อันนี้ก็สามเกลอนะคะ ก็จะมีพริกไทยดำ มันใช้ก้านขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ ไอ้ตัวนี้ แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็จะมีใช้แม็กกี้นะคะ มันไม่ใช้น้ำปลา พ่อบ้านเขาทานได้ซอสไทยนะคะ ทานได้แค่ซอสไอ้ตัวนี้นะคะ อันอื่นเขาจะไม่ชอบกินเลย ใส่น้ำมันลงไปค่ะ จะถ้าเวลาผัดแบบนี้นะคะ มันจะใช้น้ำมันมะกอกอย่างเดียวนะคะ ผัดให้มันพอพอกลิ่นหอมนะคะ โอเค เทเครื่องที่ผัดไว้นะคะ ลงไปเลย เดี๋ยวมันจะปั้นนะคะ ก็แป้ง สาลีอเนกประสงค์นะคะ มันจะใช้แป้งที่มีนะคะ ใน ที่นี่นะคะ เขาหาง่าย นี่ แล้วก็มิกกี้นะคะ ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะไปเลย คลุกเคล้าค่ะทีนี้ มันจะไม่ใช้กระเทียมโรยหน้านะคะ แฟนเขาไม่ทาน เวลาที่เขาเห็นกระเทียมโรยหน้าเขาจะไม่ทานนะคะฝรั่งเขาบอกว่ามันกลิ่นฉุน แต่ถ้าเราผสมแบบนี้นะคะ เขาไม่เห็น ลองดูค่ะว่าจะทานไหม โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปปั้นเลยค่ะ โอเคค่ะ วอร์มเสร็จแล้วค่ะ เรามาเอาเนื้อใส่กันเลย นี่ มาปั้นเนื้อเลยนะคะ ใส่ลงไป ปั้นเลยค่ะ เหมือนลูกชิ้นเลยค่ะ นี่ ปั้นเป็นก้อนแบบนี้นะคะ มันก็จะไปวางไว้ข้างบนแบบนี้เลย ให้มันพอคำนะคะ เหมือนลูกชิ้น เดี๋ยวไปเข้าเตาอบอีกครั้งนะคะ ก็ประมาณสิบนาที ก็ได้ทานแล้ว แรงนะคะ เดี๋ยวให้บานปั้นเสร็จก่อนเนาะ กลับมาดูกัน โอเคค่ะ ทุกคนบานปั้นเป็นลูกชิ้นเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเอาไปเข้า นี่ เนื้อนะคะ นี่มันจะมีบอกนะคะ เนื้อบอก มันบอกว่าหกนาทีเราเพิ่ม เราสามารถเพิ่ม เพิ่มได้ นี่วันขอสิบนาทีค่ะ โอเค สตาร์ทเลยค่ะ นี่ กลับมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ ผ่านไปสิบนาทีเป็นไง ว้าว พี่น้อง สีสวยมาก เห็นไหม น่าทานสุดๆ นี่ จัดใส่จานเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เนาะ ไป น่าทานมากๆเลยพี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เครื่องนี้ วานใช้มาหลายเมนูแล้วค่ะ ทั้งอบไก่ ทั้งปลานะคะ เห็นไหมควันมันไม่ออกมาเลยค่ะ แต่กลิ่นได้กลิ่นค่ะ ความหอม แต่ไม่มีควันนะคะ เหมือนกับเราใช้แก๊สนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ จัดจานเรียบร้อยแล้ว นี่ มันมะนาวด้วยนะคะ นี้วันจะใช้น้ำจิ้มไก่นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มีแตงกวาด้วย ถ้าเขาอยากจะทานนะคะ ลูกชายวันถ้าอยากจะทานก็ให้ทานนะคะ นี่แหละค่ะ เสร็จแล้ว หมู อบเครื่องทอดไร้น้ำมันนะคะ เอาไปให้พ่อบ้านและลูกชายทานดูค่ะ ว่าเขาจะชอบไหม